หนีเมืองกรุงหอบลูกอยู่กลางเขาโรส วริศราทิ้งคราบสาวงามมิสเอเชีย ยืนปั้นขนมปังขายที่เชียงใหม่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ห่างหายไปจากวงการบันเทิงของเมืองไทยสำหรับโรส วริศรา มหากายีหรือวริศรา ลี้ธีรกุล ผู้เข้ารอบ 10 คนสุดท้ายจากเวทีประกวดนางสาวไทยปี 2531 และเป็นตัวแทนสาวไทยประกวดเวทีมิสเอเชียจนคว้าตำแหน่งมิสเอเชียประจำปี 2531 ที่ประเทศอังกฤษมาครองได้สำเร็จ สร้างความปลาบปลื้มให้กับแฟนนางงามเป็นอย่างมาก โดยหลังจากนั้นโรส วริศรา ก็ได้เดินเข้าสู่วงการบันเทิงรับหน้าที่พิธีกรและนักแสดง ก่อนที่จะผันชีวิตจากเมืองกรุงไปอยู่ที่เชียงดาวท่ามกลางธรรมชาติ อากาศบริสุทธิ์ใช้ชีวิตเรียบง่าย โดยมีลูกๆน้องช้างน้อยและน้องลิปตาคอยเติมเต็มให้ชีวิตสมบูรณ์ ตอนนี้ก็ดูลูกเป็นหลักค่ะย้ายมาอยู่ที่เชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ด้วยทรัพยากรการเรียนรู้ที่ต่างจังหวัดเอื้อกว่าค่ะ มีสอนขนมปังเดือนละครั้งและดูแลโรงแรมพระนครนอนเล่นที่กรุงเทพ จนเริ่มต้นคือทำโรงแรม และอยากเสิร์ฟขนมปังดีๆ ให้แขกก็ไปลงเรียนขนมปัง ให้พนักงานไปเรียนเขาดันไม่ว่างไปเราเลยต้องไปเอง พอไปทำแล้วชอบก็เลยทำมาเรื่อยๆก่อนหน้าชอบเย็บผ้าแต่เป็นคนทำแล้วไม่สุด เย็บแล้วค้างคาไว้กับจักรตลอดหัวเราะ พอมาทำขนมปังมันเลิกหรือหยุดไม่ได้มันค่อยๆสอนเราเลยเห็นว่ามันเปลี่ยนเราได้นะ จากนิสัยใจร้อนไม่รอก็ต้องรู้จักรอจากที่ทำอะไรไม่จบไม่สำเร็จ เราก็เริ่มเห็นความสำเร็จ และเวลาเราเห็นความสำเร็จบ่อยขึ้น เราก็เกิดความมั่นใจภูมิใจ มันเปลี่ยนวิธีคิดเราดัดนิสัยเราที่สำคัญขนมปังทำให้เราใกล้ชิดธรรมชาติให้เราเคารพธรรมชาติเคารพอากาศ รู้จักใช้ตาหูจมูกลิ้นสัมผัส เลยคิดว่าการทำขนมปังเป็นการบำบัดอย่างหนึ่งไม่ใช่แค่ได้ขนมปัง ที่มาสอนก็ไม่ใช่ว่าเก่งอะไรนักหนา แต่มีความรู้สึกว่าอยากถ่ายทอดให้คนรับรู้ว่าขนมปังมันมีชีวิตนะ มันสื่อสารมันเชื่อมโยงธรรมชาติกับเราอยากให้คนได้มีโอกาสรู้จัก รู้สึกกับธรรมชาติผ่านขนมปัง อยู่ที่นี่รถก็หาเงินไป ให้พอมีเงินซื้อข้าวกินสอนบ้างทำขนมขายตลาดนัดบ้างใช้เงินประหยัดประหยัดก็อยู่ได้เพียงแต่รายได้มันไม่หวือหวาแบบที่เราคุ้น แต่ก็ได้มาซึ่งคุณภาพชีวิตที่เงินมากมายอาจทำให้เราไม่ได้ก็คงต้องลองตัดสินใจกันดู ว่าเราทนกับวิธีเดิมไหวอยู่ไหมถ้าไหวก็โอเค แต่ถ้าเริ่มปฏิเสธมัน เราต้องอย่าเฉยแต่ต้องเริ่มหาทางออกให้ตัวเองได้แล้ว แค่นั้นค่ะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ